หุ้น tidlor น่าลงทุนไหมน่าซื้อหรือเปล่านะฮะวันนี้ Invest2morow นำบทวิเคราะห์ จากทาง SBI Thailand Online นะครับซึ่งวิเคราะห์ไว้วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมามาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับ ทาง SBI Thailand Online เนี่ยเขาก็แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าของปี 2565 เนี่ยอยู่ที่ 44 บาทนะฮะ เขาวิเคราะห์อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับณวันนั้นนะก็ราคาอยู่ที่ 27 บาท 25 สตางค์นะครับ Target Price ก็อยู่ที่ 40 บาท 44 บาทนะครับ เรามองว่าตัว tidlor เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากแรงกดดันทางแนวโน้มเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็เรื่องของการควบคุมเพดานดอกเบี้ยธุรกิจเช่าซื้อนะครับจากสคบเนี่ยเนื่องจากบริษัทมีต้นทุนดอกเบี้ยต่ำนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มแล้วก็ไม่มีสินเชื่อเช่าซื้อรถจึงมอง ว่าราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงนะครับเป็นราคาซื้อสะสมเพื่อลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับตัว tidlor เองนะครับรายงาน กำไรสุทธิเนี่ยงวด ของ Q ที่2ปี65ครับก็ทำ New High นะครับในไตรมาสที่ผ่านมานะครับอยู่ที่981ล้านบาทนะเติบโตขึ้น 4.36% Q on Q นะครับ แล้วก็ 26.23% เนี่ย year on year นะครับแรงหนุนมาจากอะไรบ้างนะครับประเด็นที่1ก็คือในเรื่องของตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 8.2% นะ Q on Q แล้วก็ 27.8% year on year นะครับสอดรับกับในเรื่องของตัวสินเชื่อสุทธิที่เติบโตขึ้น 7.55 Q on Q แล้วก็ 28.81 year on year นะครับจากการเติบโตของทางด้านสินเชื่อในส่วนของบัตรติดล้อนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการขยายสาขาเพิ่มอีก 96 สาขาเลยทีเดียวในงวดที่ 2 ของไตรมาสที่ 2 นะครับและส่วนประเด็นที่ 2 ครับก็คือในเรื่องของตัวรายได้ค่าธรรมเนียมครับ ที่เพิ่มขึ้นถึง 5.39% Q on Q แล้วก็ 24.8% year on year นะฮะจาก ธุรกิจทางด้านเรื่องของนายหน้าประกันภัยที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับประเด็นที่ 3 ครับก็มาจาก cost to income ratio นะครับในงวดของไตรมาสที่ 2 ของปี 65 นะครับมีการลดลงต่อเนื่องนะครับสู่ระดับที่ 54.7% นะฮะจาก 57.54 ในงวดที่ 1 นะงวดที่ 1 ของไตรมาสที่ 1 ของปี 65 นะครับซึ่งก็สามารถหักล้างครับในส่วนของที่เป็น Credit Cost ในงวดที่ 2 ของไตรมาสที่ 2 ปี 65 นะครับที่มีการเร่งตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 1.67% จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.88% ในไตรมาสก่อนหน้านั้นนะครับตามคุณภาพของตัวสินทรัพย์ที่มีการอ่อนแอลงไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ ทั้งนี้ครับในส่วนของ NPL ใน coverage ratio เนี่ยในงวดที่ไตรมาสที่ 2 ของปี 65 ครับก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะก็อยู่ที่ 19.58% สะท้อนครับในเรื่องของการตั้งสำรองที่สูงเป็นอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็คาดว่าจะยังเพียงพอต่อการรองรับความผันผวนในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับคาดการณ์ว่ากำไรสุทธิเนี่ยในปี 65 ถึงปี 66 ของ tidlor นะครับก็จะมีการเติบโตอยู่ที่ 23.05% year on year นะฮะแล้วก็ 20.16% year on year นะครับ ก็ทั้งปี 65 แล้วก็ปี 66 เนาะนะครับ หุ้นหนุนด้วยการเติบโตของตัวสินเชื่อสุทธินะครับผ่านการขยายตัวของสาขาที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของบัตรติดล้อนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับในเรื่องของการเบิกใช้ตัวสินเชื่อเงินสดให้กับลูกค้าธุรกิจนายหน้าประกันภัยที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็การลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะตามแผนของบริษัทนะครับในส่วนของที่เป็นกราฟทางด้านเทคนิคนะครับอันนี้ก็เทรนด์มันอยู่เนาะนะทะลุแนวต้านขึ้นมาแล้วนะครับอาจจะทำการทดสอบนะก็ต้องไปดูกันเพิ่มเติมนะครับ แนวรับเขาวางไว้อยู่ที่ 26.75 ถึง 26 บาทนะครับส่วนแนวต้านเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ 28 บาท 50 สตางค์ถึง 29 บาทนะครับไฮไลท์ตัวแดงๆไว้ก็คือว่า ติดล้อเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ในอุตสาหกรรมที่เป็นตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนรถที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงมีต้นทุนเรื่องของตัวดอกเบี้ยต่ำเมื่อเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีการตั้งสำรองที่สูงเพียงพอรองรับความผันผวนในอนาคตเราจึงมองว่าราคาติดล้อเนี่ยที่จะปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมาเป็นโอกาสในการที่สะสมซื้อเพื่อลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็ลองไปพินิจพิจารณากันเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะโปรดพินิจพิจารณา ข้อมูลกันให้รอบด้านนะครับแล้วก็ไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะครับก่อนซื้อก่อนตัดสินใจก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านนะครับก็ฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆนะครับจาก Invest Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่าอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าอนาคตทางธุรกิจที่ดีกว่าและที่สำคัญครับอนาคตในเรื่องของชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ท่านรวยรวยรวยครับ